อะไรเนี่ย
เขียนไปสิครับ
เสียอะไรบาบอยี่เสีย
เสียงดินสอไงลูกสอมันแหลม
ยี่สอ ทำไมเสียยี่สอยี่สอทำไมเด็กจัง
สอมันแหลมไงลูกมันแหลมแล้วมันก็หักปัก
หน้าบ้าน หน้าบ้านเดี๋ยวดูดูไหม
หิดหิด
อันนี้เสียเจ้าใช่ไหม
Yes.
นี่นี่ไม่สวยใช่ไหม
ครับ ทำเร็วๆครับลูก
มันไม่ครับ